สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงแหมมาหาเรื่องเฮฮากันในช่วงเวลาที่อาจจะมีเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ <laughs> อยู่ว่างๆแหมหาเรื่องไปดูความฮาของไอ้ชาวกาวเพื่อนบ้านกันบ้างครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็เห็นมันชอบอ้างนะครับว่าเป็นต้นตำรับเป็นต้นฉบับกำแพงบ้าบอคอแตกไหมเราก็ไปดูมันสักนิดนึงนะครับว่าไอ้ต้นฉบับที่มันเอ่ยอ้างหรือแอบอ้างเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับเหมือนกับเราหรือไม่นะครับหรือนะครับอาจจะตลกไปเลย <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตา
เรื่อง
เรื่องแรกเลยนะครับไอ้เป๋อไอ้ป่องขอนำเสนอสุพรรณหารครับเพื่อนๆ <laughs> ที่ไอ้เหม็นมันคุยนักคุยหนาว่าเป็นคู่แข่งกับสุพรรณหงส์ที่มันอ้างว่าเป็นต้นฉบับสุดท้ายซึ่งไม่ไงมันเป็นอย่างนี้เหรอครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้เห็นก่อนหน้านี้ ทั้งฝึกต่อเรือนะครับฝึกแจวเรือนะครับสุดท้ายมีข่าวออกมาว่าเหลวไม่เป็นท่านะครับ <laughs> โอ้ตายแล้วสรุปไอ้สุพรรณหารนี่ไม่ได้วิ่งบนผิวน้ำเหรอครับเพื่อนๆ <laughs> อันนี้เป็นต้นฉบับไม่ได้นะครับไอ้นี่ต้นฉบับของคนดมกาวบูดเป็นเปียกเน่าทานเอ่งบ้าหน้าร้อนครับเพื่อนๆแม่ตายแล้วมึงดูหน้าไอ้สุพรรณหารมันสิกูไม่รู้ว่าไอ้คนออกแบบเนี่ย มันคิดไม่ออกหรือว่ามันทานเอ่งจนมันเบลอร์นะครับ <laughs> โอ้หนักเลยกูคราวนี้ ทีหลังก็อย่าเสลอนะครับอย่าทะลึ่งนะครับแหมมาแอบอ้างว่าเป็นต้นฉบับนะครับเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับอุ้ยถ้าออกมาสารรูปนี้บอกตรงๆชาวโลกก็รับไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาป้อนเราไปฟังความคิดเห็นมันสักนิดหนึ่งนะครับว่ามันคิดเห็นอย่างไรนะครับเอ้ยบีแอดเหมือนมีความคิดเห็นด้วยละมีนะครับแหมชาวกาวไม่มีไม่ได้เดี๋ยวกวนมึนตัวยงอะเครียดโกรธกูตายเลย <laughs> โอ้โห ความคิดเห็นที่หนึ่งต้นฉบับกัมพูชาทำได้ดีกว่าและสวยงามกว่าคนไทยต้องอิจฉาชาวเขมร <laughs> ก็มึงเมากาวอ่ะมึงก็เลยเห็นไอ้สุพรรณหารเนี่ยนะครับเพื่อนเป็นของสวยงามนะครับเท่าชาวบ้านชาวช่องชาวโลกเขาไม่ได้ดมกาวอย่างมึงเขามองก็เป็นเรื่องตลกนะครับ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้ยังมีหน้ามายกหางตัวเองเนี่ยกูบอกแล้วอย่าทานเองมากเนี่ยสุดท้ายเชื้อเองนะครับแหมมันเข้าไปอยู่ในสมองแล้วตามันร้ายนะครับก็เหมือนเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนั่นแหละครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้
ความคิดเห็นที่สอง
ประสาทกูจะเสีย เราใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าถ้าโจรเสียมรู้ต้องเรียนแบบกัมพูชา <laughs> โอ้ไอ้ปัญญาอ่อนเขาใช้ความสามารถไอ้นี่เอาแค่เครื่องยนต์มาใส่แล้วมึงก็ใส่ล้อวิ่งไอ้แบบนี้เรียกเทคโนโลยีไม่ได้นะครับเรียกโบราณไม่ได้เรียกว่าใช้ความสามารถไม่ได้นะครับสรุปมึงใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับ <laughs> โอ้นี่ทำไมอาศัยว่าเมากาวแล้วก็อวยยกหางกันเองบอกตรงๆนะครับสงสัยไม่มีเรื่องคุยครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับสู้จริงครับเพื่อนเหม็น <laughs> ถัดไปเลยนะครับเห็นว่าโม้นักคุยหนาว่าเป็นเจ้าของกำแพงนะครับเก่งในเรื่องประติมากรรมการออกแบบและงานปั้นนะครับแล้วคุณลองดูสารรูปช้างของมันสิครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ตายแล้ว ไม่สมส่วนตัวยาวๆแม่งคล้ายๆเอ๋งบ้าเลยนะครับนี่ถามตรงๆเลยนะครับสรุปนี่มึง มีเอ๋งเป็นต้นแบบอย่างเดียวเลยหรือไม่ครับเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับเอาก่อนหน้านู้นที่ไอ้เป๋อไอ้ป่องเคยนำเสนอไปเนี่ยสิงโตมันก็หน้าตาเหมือนเอ๋งบ้านะครับ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้ตายแล้วบันเทิงกันละมึงคราวนี้ก็ช่วยทำให้มันเหมือนหน่อยนะครับแล้วถ้าไม่มีความรู้เนี่ยอย่าไปทำเลยนะครับอับอายเขาเนี่ยมาซื้อเอาฝั่งไทยก็ได้นะครับเหมือนเราขายอยู่แล้วนะครับได้เงินได้ทองและรบกวนนะครับให้เครดิตด้วยนะครับไม่ใช่หาเรื่องเคมอย่างเดียวเดี๋ยวพี่ไทยเขาโมโหเขาไม่ขายให้เนี่ยมึงก็ต้องเอาเองบ้ามาเป็นต้นแบบในการสร้างผลงานประติมากรรมมาบ้าบอยๆ <laughs> โอ้โหตายแล้วแล้วจะไปอวดจะไปโชว์ชาวโลกใครได้นะครับแหมด้วยความเป็นห่วงใจเป๋อไอ้ป่องนะครับ <laughs> ประสาทกูจะเสียไอ้รอตาป้อนถัดมาเลยนะครับที่มันคุยนักคุยหนาว่าจะไปขอยื่นทะเบียนกับยูเนสโกนะครับเกี่ยวกับประติมากรรมโขนของไอ้ชาวกาวเนี่ยแหละครับ <laughs> โอ้โหแล้วคุณดูสารรูปหน้ากากโขนมาสิครับโอ้โหตายแล้วไม่รู้ว่าเมากาวมาสร้างหรือนะครับมีหัวเอ่งบ้าเป็นต้นแบบนะครับ <laughs> มันถึงออกมามีสารรูปนะครับแบบนี้นะครับไอ้นี่เรียกหัวโขนไม่ได้นะครับไอ้นี่น่าจะเป็นหัวขำมากกว่านะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาปอนที่หนึ่งรัฐบาลกัมพูชาควรรีบจดสิทธิบัตรเพื่อเป็นการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาของชาวกัมพูชา
ความคิดเห็น
<laughs> โอ้ยตายแล้วไอ้ปัญญาอ่อนหนักเลยกูคราวนี้กูว่ากูเป็นเยอะแล้วนะครับไอ้เหม็นหนักไว้แอดมึนเยอะครับเพื่อนๆ ไอ้แบบนี้นะมึงจะไปจดสิทธิบัตรแหมตายแล้วก็ดีเหมือนกันจดมันไปนะครับจะได้ไม่เป็นปัญหานะครับแล้วก็เอาไปยื่นต่อยูเนสโกเลยนะครับว่าเป็นหัวโขนนะครับแต่อย่าไปแอบอ้างว่าเป็นต้นตำรับนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวยูเนสโกเนี่ยเขารับไม่ได้นะครับโอ้เดี๋ยวเขานั่งขำกันตายเลยตายเลยบันเทิงกันละมึงคราวนี้นะครับ <laughs> โอ้น้ำตากูจะไหลเห็นที่สองมีเพียงชาวกัมพูชาเท่านั้นที่สามารถสร้างหัวโขนที่เป็นศิลปะชั้นสูงแบบนี้ได้
ความคิด
ไอ้งามไส้ มึงเลิกดมกาวตามึงจะได้ไม่ร้ายไอ้เหม็น <laughs> กูไม่พูดเยอะโอ้ตายแล้วน้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาป้อนถัดมาเลยครับเพื่อนๆแหมอยากเคลมแต่ไม่รู้วิธีใช้นะครับแม่งมั่วไปเลยดูสิครับเพื่อนๆนางสงกรานต์มันนั่งอะไรมาครับ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้
ชีวิตนี้แสนสั้นสุดอนาถ
นี่ถ้าอยู่ในเมืองไทยนี่ไอ้คือ รถเข็นผู้วายชนนะครับก่อนจะลงเตาเผาครับเพื่อนๆ
ฉันจะเคนสิ้นใจขาดกันไปข้าง
โอ้ตายแล้วไอ้งามไส้ ประสาทกูจะเสียนะครับมึงจะแหมลอกเลียนแบบก็ทำไม่ถูกวิธีสุดท้ายเป็นยังไงครับเพื่อนอับอายอีกแล้วนะครับแหมชาวเสียมชาวสยามชาวไทยขำกากเลยบันเทิงเลยละมึงข่าวนี้นะครับ <laughs> เนี่ย ช่วยไปสื่อสารกันนะครับแล้วก็ไปบอกด้วยเฮ้ยว่ามึงกำลังใช้ของผิดอยู่นะครับ <laughs> โอ้โหตายแล้ว กูไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมไอ้พวกเนี้ยแหมมันถึงเป็นตัวตลกนะครับของชาวโลกนะครับก็มึงเล่นไม่รู้ภาษีภาษาทำบ้าๆบอๆแบบเนี้ยตายเลยกูจะรั่วนะครับ
ชีวิตนี้แสนสั้นสุดอนาถ
โอ้หนักเลยกูคราวนี้
ฉันจะเคนสิ้นใจขาดกันไปข้าง
ประสาทกูจะเสียนะครับสุดจริงก็เพื่อนเหม็น สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับเพื่อนบังเอิญแหมไปเจอคลิปครับ เทวดาโจชนำทเมยลงมาจุติในดินแดนไอ้ชาวก้าวนะครับ <laughs> เอาไปชมกันก่อนโอ้ตายแล้ว
ទេវតាឆ្នាំថ្មីព្រះនាមកោរកទេវី ជាបុត្រីទី2នៃកបិលមហាព្រហ្មបានយាងចុះមកដល់ហើយ។
เห็นโชว์ว่าลงมาให้พรไอ้ชาวกาวในช่วงเทศกาลสาดน้ำโจชนำทเมยแต่กูถามหน่อยสรุปไอ้เทวดาบ้านมึงเนี่ยก็ดมกาวเหมือนกันเหรอวะ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้ตายเลยนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอาก็ดูสารรูปเทวดาสิครับ เหมือนยังไม่ส่างกาวนั่นแหละครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับแหมบอกตรงๆคือหายสงสัยไปเลยสิ้นสงสัยไปเลยครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอาก็ขนาดประชาชนมันยังดมกาวเลยเทวดามันก็เพี้ยนเหมือนกันนั่นแหละครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ตายแล้วไอ้คนที่ออกแบบนี่มึงคิดอะไรอยู่วะเนี่ย <laughs> กูจะรั่วนะครับโอ้ตายแล้วหนักเลยกูคราวนี้และไอ้ที่บอกว่าสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดและอันนี้คือท้ายสุดจริงๆเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆเอาพอซูมเข้าไปดูเฮ้ยมันขี่อะไรมาวะแหมตอนแรกนึกว่าสิงโตไอ้นี่มันเอ่งบ้าหรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้ตายแล้ว มึงทั้งออกแบบเทวดาแล้วก็ออกแบบสิงโตได้แหมทุเรศมากนะครับเพื่อนๆบอกตรงๆนะครับกูเริ่มจะเชื่อแล้วนะครับว่ามึงมีต้นแบบเป็นเอ่งบ้าแบบเดียวเลยนะครับเพราะทำอะไรมามันก็จะเข้าข่ายลักษณะเอ่งบ้าไปหมดเลยนะครับ ประสาทกูจะเสีย พวกมึงอย่าเพิ่งเลิกดมกาวนะครับ เพราะรู้สึกว่าไอแอดมึนเนี่ยจะติดอกติดใจผลงานประติมากรรมและการออกแบบของไอ้ชาวกาวไปแล้ว
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่